ของการเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมายอุ๊ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นดูมีความสุข
ก็จริงๆตลอด1ปีที่ผ่านมาชีวิตที่สงบสุขของผมหายไปเลยนะครับ
ตลอด1ปี อะอะไร
แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นความวุ่นวายที่ดีมันเป็นแบบ มันเป็นความวุ่นวายในชีวิตที่มีความสุขในทุกวันนะครับคืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่วันแรกว่าผมกลับบ้านมาวันนี้จะมาเจอเขาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นแบบนั้นคือบางวันก็แต่งตัวเป็นอะไรไม่รู้รอแล้วกลับบ้าน
เช่น เขาเข้าใจผิดหมดแล้วแบบนี้พูดดีๆเอาใหม่
เป็นอะไรเป็นมัสคอตเหรอหรือว่าเป็นชุดอะไร
แต่ง ไม่แต่งตัวเป็นแบบสาวน้อยที่แบบแสนสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ตลอด1ปีก็มีความสุขทุกวันแบบที่บอกคือ ผมว่ามันก็มีความสุขทุกวันจริงๆนะคือมันไม่ได้มีวันที่แบบขึ้นลงหรือน้อยลงหรือมากขึ้นอะไรเงี้ยคือเราเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะราบเรียบแล้วก็ไปเรื่อยๆ
จริงๆมันต่างคำว่าตอนเป็นแฟนกับเป็นสามีภรรยาไหมอะ
ต่างนิดเดียวค่ะต่างแค่ว่าได้อยู่ด้วยกัน
แล้วทุกอย่าง
ที่เหลือคือเหมือนกันหมดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน
ใช่
แล้วแก้มบุ๋มเป็นไงรีวิว1 ปีสำหรับสามีคนนี้
เขาเริ่มมาทำงานแย่งอาชีพหนูแล้วว่าหนูว่าแปลกๆเขาพูดเก่งแล้วเขาไม่เหลือช่องว่างให้หนูพูดแล้วตอนเนี้ยหนูว่าเริ่มแปลกแล้วแต่ว่าก็ดีค่ะก็เหมือนแบบมีเพื่อนคู่คิดที่แบบว่าคอยมาว่าให้คำปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คืองานหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นเขาแล้วที่เริ่มแบบว่าดูราคาข้าวของสินค้าที่มาขายอะไรเงี้ยเราก็สบายบางทีเราก็เดินหายออกจากไลฟ์เลยให้เขาขายไป
เขาพูดเก่งมากเลยนะตอนเนี้ยเออ เออ
พักผ่อน
ไม่งั้นขอถามน้องเรื่องพี่พีทไลฟ์เก่งเพราะว่ามีเมียคนนี้หรือว่ามันเป็นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ไม่ก็ผมมีเขานี่แหละครับ
ออมโมซีดมาเหรอ
มัน <laughs> คือเขาจะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอยู่กับคนเก่งต้องบอกว่าเขาอ่ะเป็นคนเก่งในสายนี้อยู่แล้ว
เออ
เป็นเหมือนครูผมต้องบอกอย่างนี้แล้วก็คือพอเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราก็เห็นในสิ่งที่เขาทำใช่ไหมเราก็ทำตามต้องบอกงั้นแล้วกันครับแล้วมันก็เหมือนสืบทอดกันมาประมาณนั้นเรียนรู้กันมาก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละครับ
แต่หนูรู้สึกว่าเขาอะพูดเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าที่จะเปิดหรือว่าไม่ได้มีช่องทางในการที่เขาอะให้ออกมาแสดงศักยภาพในด้านนี้ของเขา
ช่องทาง
ใช่สำหรับตัวหนูหนูรู้สึกว่าอย่างนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่ไม่เปิดให้เขารู้สึกว่ากล้าที่จะทำมากกว่า
ระยะ1 ปีนี้มันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรมากขึ้น
มันมีฉลองมะ anniversary 1 ปี
จริงๆเรา plan กันไว้ก็คือวันครบรอบแต่งงานคือเดือนหน้าครับคือเดือนหน้าแต่ว่าพอดีวันที่22เนี่ยมันเป็นวันครบรอบที่เราได้รับสมรสพระราชทานพอดีครับก็เลยเหมือน anniversary ไปก่อนแต่ว่า
เรามีแผนด้วยเหรอคะ ฮันนีมูนเรายังไม่ได้ไปเลยนะคะ
จริงๆคือถ้าครบรอบที่คิดว่าอาจจะมีเซอร์ไ
อันนี้บีบมือไว้ทำไมคะ
พรส์อะไรกันก็อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าครับช่วงเดือน
เป็นไงบ้างแก้มบุ๋มหลายคนรู้สึกว่าถ้าเทศกาลสำคัญทีไรทุกคนจะคาดหวังของขวัญพี่พีทว่ามันจะต้องแบบ
คาดหวังของขวัญเออ
ว้าวแล้วไม่เหมือนใครที่เคยเป็นมา
ยิ่งใหญ่
หนูว่า พอแต่งงานแล้วหนูว่าทุกอย่างอาจจะราบเรียบก็ได้นึกออกไหมเพราะว่าไม่งั้นก็ต้องเซอร์ไพรส์กันไปทุกปีทุกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเซอร์ไพรส์ก็ดีค่ะขอบคุณล่วงหน้า
อ่า อันนี้ท้าทายหรือเปล่าพูดท้าทายไว้ก่อนหรือเปล่า
อะไรนะ พูดลอย
แต่เขามีให้ทุกวันเลยนะเดี๋ยววันแรงงานให้ด้วยปะเนี่ย
ๆแรงงานได้ไหม
วันแรงงานให้ด้วยไหม พี่พีท
มีครบรอบ1 ปีอยากพูดอะไรไหมครับ
เออ
เขายังไม่ครบไม่ใช่หรอ
ครบเดือนหน้าแต่นี่ครบ
เขาครบเดือนหน้า
ครบเดือนหน้าครบเดือนหน้าก็ได้ครับ
จริงๆพี่พีทก็มีของขวัญให้ไหม
เซอร์ไพรส์แล้วกันนะครับเซอร์ไพรส์
หนูก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ
<laughs>
มีให้
เอาซะว่าต่างคนต่างมีให้กันเหรอ
ต่างหนูมีให้ตลอดแต่ว่า
เออ
อ่า
แค่แบบอยู่แบบเงียบ
อืมทองหรือเปล่าว่าตอนนี้ทองลงมา3,000 บาท
ทองลงมา3,000 บาทนะครับ
ทองก็ไม่ติดนะคะเก็บไว้ขายในอนาคตได้
เออ
ทองหนูก็โอเค
อ่าอ่า อย่างพออยู่ด้วยกันตื่นขึ้นมาเจอหน้ากันทุกวันมันรู้สึกยังไงกับชีวิตถ้าชีวิตส่วนตัวเลยโดยที่ไม่ต้องเกี่ยวกับงานอะไรอะไรอย่างเงี้ย
หนูนอนไม่ค่อยหลับ เพราะว่าเขาว่านอนเร็วแล้วหนูจะต้องใส่หูฟังไว้แล้วก็แบบพยายามเปิดคลิปแบบไถฟีดไถอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ตัวเองหลับแต่เขาอะก็คือเหมือนเกิดมามีบุญมากคือหัวถึงหมอนปุ๊บก็คือหลับเลย
เออ อ่ะ
แต่เราอะ2
เอาเหรอ
ชั่วโมงก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่หลับเลยค่ะค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า
ตื่นมาแล้วแบบเอาเขาตื่นแล้วหันไปทีเอาเขาหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อ่า อ่าพี่เป็นไงบ้างกับตื่นมาแล้วเห็นหน้าเขาทุกวัน
ก็ เห็นหน้าเขาตอนหลับครับบางวันก็อาจจะมีกรนบ้างอะไรอย่างงี้
อ่า
<laughs> แต่ว่าจะบอกว่าเราก็ตื่นก่อนเขาเพราะเราเป็นคนตื่นไปทำงานอยู่แล้วมันก็เลยติดการตื่นเป็นเวลาครับก็บางทีก็ลงมาก็สั่งนู่นสั่งนี่มาอะไรอย่างเงี้ยเตรียมรอเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับสั่งมา8
พูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
โมงตื่นบ่าย 2อะไรอย่างเงี้ย
พูดแต่หนูดูสวยมาก
แบบนั้น ไม่แต่เขาเป็นคนนอนดึกก็เลยอาจจะต้องตื่นสาย
ดูสิ
ทำงาน
ใช่ครับ
สมองหนูมันแล่นกลางคืนแกเหมือนเราทำงานแบบว่าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ ติดทำงานกลางคืนมากกว่า
อ้าวแล้วเวลาตรงกลางคืออะไรเขาเข้าออฟฟิศเราต้องไลฟ์สด
ตอนเย็นเราเจอกันไงคะแต่ว่าช่วงลูปอะหนูก็จะนอนช้ากว่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะนอนเร็ว
ตอนเย็นเจอกัน
แต่ว่าก็นอนพร้อมกันนั่นแหละ
อ๋อมีลูกเมื่อไหร่ดี
ก็ตั้งใจนะมีให้เร็วที่สุดครับแต่ว่ามันก็ต้องเตรียมอะ
ก็ตั้งใจนะ
ไม่ดูหน้าแก้มบุ๋มเมื่อกี้
ก็ตั้งใจนะ
ตั้งใจนะครับก็คือตั้งใจว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะมีปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ อาจจะมีปีนี้แต่ว่าผมว่ามันก็อยู่กับหลายๆปัจจัยด้วย
อ่า แสดงว่าตลอดระยะเวลา1 ปีคือตั้งใจมาโดยตลอด
ไม่อย่างที่หนูบอกว่า เราพยายามแบบว่าน่าจะไปทางวิทยาศาสตร์มากกว่าไม่ได้แบบทางธรรมชาติหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยอายุหรือว่าการทำงานต่างๆที่แต่ละคนคือทำงานหนักหนูรู้สึกว่าเออทางวิทยาศาสตร์น่าจะดีเป็น ทางที่ดีกว่า
อืมอืมแก้มบุ๋มกังวลกับฮอร์โมนเราไหมด้วยความที่เราทำงานนอนไม่เป็นเวลานู่นนี่นั่นเลย
ฮอร์โมนหนูผิดปกติมานานแล้ว
ทำไมอ่ะ
อารมณ์หนูสวิงขึ้นสวิงลงหนูรู้ว่ามันน่าจะไม่ปกติแหละ
เออ อ่า
ไม่แต่ว่าเราเป็นไทรอยด์ด้วยอะไรด้วยมันก็ไม่ปกติอยู่แล้วแหละมันต้องไปพบแพทย์หรือว่าคุยกับแพทย์เพื่อให้ระบบ
อ่า
ไทรอยด์มัน สมดุลด้วยอะไรเงี้ยมันก็ยากอยู่หลายอย่างหลายขั้นตอนอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ด้วยสามีเราเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเคสนี้ท้าทายแค่ไหนครับ
ท้าทายอำนาจมืดเวอร์
เออ
เออ
มันท้าทายไหมสำหรับเรา
ผมชอบแบบ อย่ากินแบบนี้ทำแบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยช่วงแรกๆก็ดื้อครับหลังๆน่ารักมากเลยครับทำตามแล้วทำตาม
ทำตาม
หนูไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลไง
เออ เออ
โอ้หนูจะแบบไม่ค่อยแบบต้องแบบบังคับอะถึงจะไปสักทีนึงหรืออะไรเงี้ยหนูบอกโรงพยาบาลไกลไม่ไหวรถติดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างช่วงนี้พี่บุ๋มแบบเริ่มเปลี่ยนการแต่งตัวของพี่พีทหรือยังเพราะว่าอย่างที่เขาใส่กางเกงสแล็กสีขาวออกหน้ากล้องอย่างเงี้ย
อ่า เป็นไงคะพี่พีท
<laughs> มันทำให้หลายคนหลุดโฟกัสอย่างเงี้ย
หลุดโฟกัสค่ะพี่พีท
<laughs>
ไม่ดูแลตัวเองนะคะ
ห้ามมาจริงๆห้ามเลยไหมสีขาวแบบห้ามแล้ว
ไม่ก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าให้ดูแลตัวเอง
เออ
เราเป็นผู้ชายมันก็หลุดโฟกัสกันได้ค่ะไม่ใช่ผู้หญิง
อ่
เออ
สมัยนี้ใช่
าแล้วแก้มบุ๋ม
เออ
ไหม
โฟกัสอะไรอ่ะ
คะ ก็ไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยเขาคุยกันไปถึงนานแล้วหนูเพิ่งรู้
เออ
เขาแท็กเราเหรอเขาแท็กเราเหรอ
เพื่อนบอก
เออ
จริงๆห่วงมะห่วงมะ
เออ
ห่วงไหมคะ
เราเป็นคนสาธารณะดู
<laughs>
ไม่ก็เอาถ้ามองเผินๆก็ขำๆสนุกได้แต่ว่าจริงจังก็ไม่ได้นะคะ
เออ มันมีคนมาแอลมาเวลาเขาแต่งตัวที่แบบว่าหลุดหลุดแบบ
หนูชอบให้เขาโดนแกล้งสนุก
หรอ
เออ
ไม่ซีเรียสค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเขาก็อยู่กับหนูอย่างนี้แหละ
แล้วความรู้สึกพี่พีทเราพอโดนแซวไป
เขินไหมหรือว่า
สแล็กสีขาว
คือผมอะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันต้องบอกว่าคือถ้าเขาไม่รู้ผมยิ่งไม่รู้เลยผมเป็นคนช้ามากเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่แบบใครแซวหรืออะไรก็ตามจริงๆอะคิวเป็นคนบอกผมว่ามันมีมีมเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ
เออ อืม เออเออ
คือคิวเป็นคนส่งมาผมก็เพิ่งรู้ตอนนั้นแหละครับแล้วแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่าแล้วเขาโฟกัสอะไรกัน
เออ มันคือ อ๋อ
อะไรแบบนั้น
แล้ว
ตอนนี้เข้าใจยังคะ
เข้าใจแล้วครับ
แล้ว
ชี้นะ
มันแล้วพอไปดูคลิปก็เลยรู้แล้วว่าอย่าชี้หน้าแนท
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนเลย
อ่ะพี่พีทขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งถึงเรื่อง ที่เป็นคลิปเก่าในปี66อะครับที่เป็นข่าวที่มีการเสียชีวิตแล้วคนพุ่งเป้าไปที่โรงพยาบาลของเราอยากให้แบบชี้แจงตรงนี้
ครับ คือผมก็งงเหมือนกันคือพอดีเพิ่งเห็นคลิปเมื่อเช้าแต่เข้าใจว่าเป็นคลิปหลายวันก่อนแล้วแต่ว่าพอดีมันน่าจะเป็นคลิปที่ขึ้นฟีดพอดีครับ
อืม อืม
ก็เห็นยอดคนดูหลักล้านแล้วคือพอดีเขาใช้คำว่าโรงพยาบาลขนาดใหญ่แถวเพชรเกษมซึ่งทุกคนก็เข้าใจว่าเป็นโรงพยาบาลเรา
อืม อืม
แต่ว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลเราและเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อปี 66คือเมื่อ2ปีที่แล้วครับแต่ว่าคอมเมนต์เป็นพันน่ะผมเข้าใจว่าคอมเมนต์เกือบ
อืม อืม
2,000 น่ะ
อืม
แล้วก็บางคอมเมนต์ก็เข้าข่ายที่มันอาจจะไม่สุภาพ
อืมอืม
เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ซีเรียสนิดนึงก็เลยอยากจะมาชี้แจงก็เมื่อเช้าก็ชี้แจงผ่านช่องทาง
อืม อืม
Official โรงพยาบาลไปแล้ว ครับ
อ๋อ
จริงๆเราทำเราจะมีการฟ้องไหมครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ไหนมันรุนแรงทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
คือจริงๆถามผมนะด้วยแบบนิสัยส่วนตัวผมมันไม่ค่อยฟ้องใครอยู่แล้วแต่ว่า
อืมอืม
มันก็ต้องไปไล่ดูเนื่องจากว่าเมื่อเช้าที่เพิ่งเห็นเนี่ยคอมเมนต์ประมาณ 2,000 กว่ามันต้องไปดูจริงๆว่าอันไหนที่มันเสียหายมากๆแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดที่เราอาจจะรับไม่ได้อย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้ฟ้องใครหรอกครับ
อืม
อย่างเราอ่านคอมเมนต์ไหนที่เรารู้สึกแบบว่าทำไมถึงจะต้องแบบ
เออยกตัวอย่าง
fake news ขนาดนี้
คือผมเข้าใจว่าด้วยข่าวไม่ได้พูดชื่อโรงพยาบาลแล้ว
อืม
กลายเป็นว่าทุกคนตีความไปเองเพราะโรงพยาบาลขนาดใหญ่ในถนนเส้นนั้น
คน
คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ต้องบอกอย่างนี้นะครับคือโรงพยาบาลผมแต่ทีเนี้ย เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลผมเลยแต่ว่าทุกคนตีความไปแล้วเพราะว่าด้วยข่าวด้วยเนื้อหาข่าวที่ออกมาแบบนั้น บางคอมเมนต์มันค่อนข้างจะหยาบคายต้องบอกอย่างนี้แล้วกันครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ครับ
อันนี้ได้คุยกับทีมกฎหมายของโรงพยาบาล
คุยแล้วครับคุยแล้วก็
เขา มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
เขาก็มีความเห็นว่า จริงๆตอนนี้ผมเข้าใจว่าเขาอะลงบันทึกประจำวันอยู่แล้วคือยังไงเนี่ยเป็นขั้นตอนมาตรฐานของทางบริษัทก็คือเวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาจะลงบันทึกประจำวันไว้แต่จะดำเนินการอะไรต่อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น step หนึ่ง
อืม
ที่ยังไม่ได้คุยกัน
คิดว่าการที่เราออกมาพูดเมื่อเช้ามันจะทำให้ข่าวนี้หยุดคอมเมนต์มั้ย
มันซาลงไหม
ผมเห็นแล้วนะผมเห็นคนทยอยลบคอมเมนต์กัน
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาไม่อยู่แล้วหรอ
หนูก็ไปเมนบอกนะ
อ้าว
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะ เราไปศึกษาข้อมูลดูก่อน ถ้าเกิดไม่ใช่ไงรบกวนลบด้วยนะคะ
เอาเหรอ
เออ
เขาเลยเริ่มทยอยลบแล้ว
เขาไม่ รอเราแคปกันเหรอค่อยลบ
หนูก็ไม่รู้กัน แต่หนูแคปไว้นะ
อ่า
หนูมันตัวบวกอยู่ละ
ฉันมีหลักฐานเออ
หรอ
เราเล่นค่ะไม่ยุ่งกับหนูไม่ยุ่งหนูไม่เกี่ยวค่ะ
อืมเราก็ต้องช่วยคุณสามีบริหารจัดการธุรกิจ
ก็ลองเกิดแต่กับพีทดูบ้าง เพราะว่าเกิดแต่กับบุ๋มบ่อยแล้ว
อ๋อเหรอ
สู้ๆนะ
อ๋อโอเค
support อยู่ข้างหลัง
โอเค
โอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ